ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WKP Autos ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยีทางทหารล่าสุด นวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศและระบบโดรนล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับโดรนโจมตีเบย์รัคตาร์ ที บี สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงเป็นโดรนที่เปลี่ยนโฉมหน้าสมรภูมิด้วยความสามารถที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด และสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ในระดับเดียวกัน โดรนเบย์รัคตาร์ ที บี สอง ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทไบคาของตุรกีได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ และในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นที่จับตามองของทั่วโลกจากการพัฒนาออย่างก้าวกระโดดและผลงานจริงในสนามรบ เบย์รัคตาร์ ที บี สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงจากประสบการณ์การใช้งานจริงหลายปี และการพัฒนาเชิงเทคนิคอย่างต่อเนื่อง แม้โครงสร้างภายนอกยังคงคล้ายกับรุ่นก่อน แต่รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยขึ้น ระบบล่องหนที่ดีขึ้น และความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่พัฒนาแล้ว ด้วยความยาวปีกประมาณ สิบสอง เมตร และน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดราว เจ็ดร้อย กิโลกรัม ที บี สอง ยังคงเป็นโดรนที่คล่องตัวใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนและโจมตีระยะไกล โดยในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้สามารถบินได้นานเกิน สามสิบ ชั่วโมงด้วยระบบเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น และให้ประสิทธิภาพการบินที่ดีกว่าเดิม จุดเด่นอีกอย่างของ ที บี สอง รุ่นใหม่คือระบบป้องกันสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาแล้ว ทำให้โดรนสามารถทำงานได้ดีแม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรู นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้อง อี โอ ไอ อาร์ ที่พัฒนาแล้วช่วยให้การเฝ้าระวังและการเล็งเป้าหมายแม่นยำขึ้นในทุกสภาพแสง กล้องใหม่นี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นและการโจมตีเป้าหมายแบบเรียลไทม์ได้ดียิ่งขึ้น ที บี สอง สามารถติดอาวุธได้น้ำหนักรวมถึง สี่ ลูก โดยทั่วไปจะติดตั้งมิสไซล์นำวิถีเลเซอร์ เอ็ม เอ เอ็ม แอล และ เอ็ม เอ เอ็ม ซี รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีการติดตั้งระบบ เอ ไอ สำหรับการตรวจจับและระบุเป้าหมายโดยอัตโนมัติ พร้อมกับระบบควบคุมภาคพื้นดินที่พัฒนาอินเทอร์เฟซให้ใช้งานง่าย ตอบสนองรวดเร็ว และรองรับการปฏิบัติการแบบรวมฝูงกับโดรนลำอื่นได้ดีขึ้น ทั้งยังสามารถประสานการบินกับ ยู เอ วี ประเภทอื่น ๆ ได้อีกด้วย อีกจุดที่ทำให้ ที บี สอง ได้รับความนิยมอย่างมากคือความคุ้มค่าในด้านราคา ประเทศต่างๆ ในยุโรปเอเชียและแอฟริกาต่างให้ความสนใจหรือลงนามสั่งซื้อ เนื่องจากผลงานที่พิสูจน์แล้วในสงคราม เช่นซีเรียลิเบียและยูเครนประสิทธิภาพของ ที บี สอง ในสงครามไม่สมมาตรทำให้ประเทศขนาดเล็กสามารถใช้เป็นกำลังรบทางอากาศได้โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องบินขับไล่ที่มีราคาสูง ถือเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญของตุรกีและพันธมิตร ในด้านสมรรถนะ ที บี สอง สามารถบินได้สูงกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ฟุต และความเร็วล่องที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีตัวเลือกเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถปฏิบัติการนอกระยะการมองเห็นได้ เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจข้ามพรมแดนได้อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้สถานีควบคุมบนพื้นดินยังได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายและใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร เบย์รัคตาร์ ที บี สอง ยังคงเป็นโดรนที่ทรงพลังและมีบทบาทสำคัญในการรบยุคใหม่ ด้วยความคุ้มค่าความแม่นยำความทนทานและความสามารถในการดัดแปลงใช้งานอย่างหลากหลาย ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มอากาศยานไร้คนขับที่มีอิทธิพลมากที่สุดในทศวรรษนี้ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนการโจมตีเป้าหมายหรือการทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ ที บี สอง ยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงในโลกของสงครามยุคดิจิทัล ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับโดรนเบย์รัคตาร์ ที บี สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และต้องการติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโดรนทางทหาร เทคโนโลยีการป้องกันและแนวโน้มด้านการบินทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราด้วยนะครับ